สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 กันยายนเนาะจ้าพี่น้องเนาะก่อนสิไปรับชมรับฟังกะฝากกดติดตามกดถูกใจยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจ้าเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางใหม่ๆเนาะจ้าพี่น้องก็พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีก็คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะจ้าพี่น้องมาเว้าหลายยายห้างจ้าพี่น้องไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเนาะแอดกุ้งเพิ่นบอกว่าบนล่างเด่น5ว่าซั่นจ้าเพิ่นให้57เนาะพี่น้องเนาะออก75ข้างบนว่าซั่นจ้ามาเบิ่งงวดนี้เลยเนาะจ้าเนาะว่า16กันยาแอดกุ้งเพิ่นให้หยังมาเนาะจ้าเนาะแอดกุ้งเพิ่นบอกว่า เด่นบนล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มา1เนาะจ้าพี่น้องวิ่ง1ว่าซั่นเพิ่นก็ให้91 41 51 94 59และ54กลับนำเด้อว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ากะระวังไปโตดบนว่าซั่นเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดกุ้งเนาะจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเพจประมูลของแอดหนุ่มเชียงใหม่เนาะจ้ะน้องงวดที่แล้วเพิ่นให้2ตัวเพิ่นให้97ว่าซั่นออก79ข้างล่างเนาะจ้ะมาเบิ่งงวดนี้เนาะจ้ะว่าแอดหนุ่มเชียงใหม่เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเลขประมูลกองฉลาก2ตัวบนล่างว่าซั่นจ้ะเพิ่นว่า ชัดบ่เนาะจ้ะพี่น้องงวดนี้เพิ่นบอกว่า51 5 51 42 92และ35เป็นเลข2ตัวบนล่างว่าซั่นจ้ะจากแนวทางของแอดหนุ่มเชียงใหม่เนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดติดตามเลขอาจารย์ท่านนี้อยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเลขเด่นเจาะเลขเด่นว่าซั่นจ้าจากข้อมูลแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นให้5ว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นให้9เนาะจ้าเนาะ9ออก79ว่าซั่นจ้างวดนี้เจาะเลขเด่นเพิ่นให้5ล่างว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าสายวิ่งเนาะจ้าพี่น้องงวดที่แล้วเพิ่นบอกว่า วิ่ง4กับ0บนว่าซั่นเขา4หลักร้อยเนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่ง9ล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าออก97เนาะพี่ออก79เนาะจ้างวด16กันยาว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ16กันยาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าวิ่งบน2ว่าซั่นจ้าพี่น้องวิ่งล่าง0กับ6ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของเพิ่นบ่ได้ติดตามเพิ่นอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้1กันยาว่าซั่นแอดสายลมว่าข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้องเพิ่นให้มา กะเขาเพิ่นให้มา57เนาะจ้าพี่น้องเนาะออก75ตัวกลับเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เนาะจ้าเนาะว่าแอดสายลม 16 กันยาเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นบอกว่าแอดสายลม16 กันยาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้มาก็มี5 6 7 6 7 2 6 7 8 8 6 2 2ตัวเพิ่นก็6 2 6 7 7 2 8 2 8 5และ 8 6วิ่งตัวเดียวว่าซั่นจ้าพี่น้องวิ่งตัวเดียว6เด้อว่าซั่นจ้าวิ่ง6บนตัวเดียวว่าซั่นจ้าเพิ่นว่านอกกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดตัวเน้นของตัวแนวของเพิ่นก็5 6 7 6 7 2กับ6 2 6 7และ72ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของเพิ่นเนาะจ้าพี่น้องกะพิจารณาไว้เป็นแนวทางใดจ้าจากแนวทางของแอดสายลมเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เด่นบนตัวเดียวว่าซั่นจ้าเด่นบนตัวเดียวงวดที่แล้วให้4ว่าซั่นแอดทอนบอกว่าออก4หลักร้อยเนาะจ้ามาเบิ่งเด่นบนงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะเด่นบน16 กันยาว่าซั่นให้1มาว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าผู้ใดได้แนวทางดีก็เอาใส่1กับเพิ่นก็ได้หรือว่า1จะมาหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องจากแนวทางของแอดทอนวิ่งบนว่าซั่นเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้แอดพิมพ์ว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวว่าซั่นแอดพิมพ์พิสาเนาะวิ่งบนตัวเดียว4ว่าซั่นจ้าออก475เข้า4หลักร้อยเนาะจ้ามาเบิ่งว่า16 กันยาแอดพิมพ์พิสาเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้าเนาะแอดพิมพ์พิสาเพิ่นบอกว่าวิ่งบนตัวเดียวว่าซั่นจ้าวิ่งหาเด้องวดนี้หาข้างเทิงตัวเดียวว่าซั่นจ้าผู้ใดติดตามแนวทางเลขวิ่งของแอดพิมพ์พิสาอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้สูตรใหม่ว่าซั่นจ้าเพิ่นสูตรใหม่ว่างครั้งแรกว่าสอบกับพานเด้อว่าซั่นจ้าของแอดมรกตว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าวิ่งล่างตัวเดียวแอดมรกตว่าซั่นเพิ่นเฮ็ดมาไว้งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าวิ่ง7แต่ว่าเพิ่นมาลงให้เฮาเบิ่งงวดนี้งวดแรกเนาะจ้าเนาะงวดนี้งวดแรกเพิ่นบอกว่าวิ่ง4ล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเพิ่นก็จับให้มามีดังนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะมี1 4 5 4 5 4และ7 4ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดมรกตหรือว่าสุ่มพญาหงส์เนาะจ้าพี่น้องผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางเพิ่นว่าเพิ่นว่างงวดนี้งวดแรกก็พิจารณาเบิ่งไว้ก็ได้เนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นล่าง VIP ให้7พี่น้องออก79เนาะจ้าเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้าเพิ่นบอกว่า0กับ6ว่าซั่นจ้ามาตัวใดตัวหนึ่งบ่หลัก10กะหลักหน่วยแอดลัดเนาะจ้าพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เพิ่นบอกว่า งวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นล่างว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นให้มาเด่น47กับ97ออก79แล้วก็ไปขึ้นข้างบนหาเพิ่นให้57ออก75เนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งงวดนี้เนาะจ้าเนาะว่าเพิ่นให้อิหยังมาเนาะจ้าพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า16 กันยาว่าซั่นเด่นล่าง7กับ3ว่าซั่นจ้าพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา 75 71 73 และ 70 ตัวเน้นก็คือ 73 กับ 70 เนาะจ้าพี่น้อง ก็คันถืกอกถืกใจก็จวดจาดได้เลยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าเลขลับเฉพาะวงในว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า 57 เนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้ 57 ออก 75 เนาะจ้าเนาะ มาเบิ่งว่าจ้างวดนี้ว่าเพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้า เลขลับเฉพาะวงในว่าซั่นจ้า บนล่างเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มาก็มี 26 29 36 และ 39 ผู้ใดติดตามเลขลับเฉพาะวงในอยู่กะแคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าอาจารย์เสือคิมซากลางลาวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสูตรเด่น 10 หน่วยบนว่าซั่นจ้าพี่น้อง กะพยายามสิเว้าบ่ให้ผิดเนาะจ้าพี่น้องเนาะ อาจารย์เสือคิมซากลางลาวเพิ่นบอกว่าเด่นมา 10 ก็ได้ มาหน่วยก็ได้ข้างเทิงว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นให้มากะ 1 3 9 ว่าซั่นจ้า มาตัวใดตัวหนึ่ง บ่ 10 ก็หน่วยข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง ข้างเทิงก็หรือว่าข้างบนเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ก็เลขเด่นของเพิ่นเนาะจ้า ก็ผู้ใดติดตามอาจารย์เสือคิมอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้จ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่าหวยขาแข้งว่าซั่นจ้า เพิ่นลงให้เนาะจ้า 16 กันยา หวยขาแข้งว่าซั่น สามชุดล่างอย่างเดียวว่าซั่นจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นก็ให้มา 66 67 และ 77 ว่าซั่นพี่น้อง แต่ว่าเด่นที่สุดก็คือ 67 ว่าซั่นจ้า จากแนวทางของหวยขาแข้งสามชุดล่างอย่างเดียวว่าซั่นจ้าพี่น้อง ผู้ใดติดตามเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้ของอาจารย์ท่านนี้เนาะจ้าเนาะ เพิ่นบอกว่า เด่นบนระยะสั้นสูตร 2 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดที่แล้วเพิ่นบอกว่าเด่นบนระยะสั้นให้ 5 ออก 475 เนาะจ้าพี่น้อง 5 หลักหน่วยเนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นบนระยะสั้นให้ 4 วิ่ง 4 ข้างเทิงเนาะจ้าพี่น้อง กับผู้ใดติดตามแนวทางของเพิ่นอยู่ก็แคปหน้าจอไว้เป็นแนวทางได้เนาะจ้าเนาะ จ้า ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคน แล้วก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพศรีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะจ้าพี่น้องเนาะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า